สวัสดีครับเพื่อนๆช่องตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเก็บแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นแอปเปิลกันครับว่าจะดก ไหมครับไปติดตามกันครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็มาถึงต้นแอปเปิลแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับ เยอะครับวันนี้ครับ นี่ครับต้นแอปเปิลครับ รสชาติก็จะออก เปรี้ยวอมหวานนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ผมก็ขึ้นต้นมาแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับ ต้นแอปเปิลครับ ลูกเล็กครับ เปรี้ยวอมหวานครับ ไปกินกับ น้ำพริกเกลือนะครับ อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ เยอะครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เก็บแอปเปิลที่ประเทศแคนาดาครับ ไปกินตอนพักเบรคครับเพื่อนๆ นี่ครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ